สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเจนในเกรดน่ารู้หนูจำได้กันอีกแล้วนะคะ ครูเจนมีวิธีการจำคำที่เขียนยาก นักเรียนมักจะเขียนผิดมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ คำนี้ค่ะคำว่า มหัศจรรย์ เทคนิคการจำค่ะ ท่องง่ายๆค่ะ มหัศจรอหันการันยอ มหัศจรอหันการันยอจำให้ได้นะคะ แล้วเราจะเขียนได้ค่ะคำนี้จะจำคล้ายๆกับคำที่แล้วค่ะคำว่า อัศจรรย์จำแบบนี้นะคะ อัศจรอหันการันยอ อัศจรอหันการันยอ ต่อไปคำนี้ค่ะคำว่า กะเทย เทคนิคการจำค่ะ กะเทยเป็นเลยไม่ต้องรอ เทคนิคการจำนะคะ กะเทยเป็นเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องมีใส่รอเรือนั่นเองค่ะคำว่า สัตว์ร้าย กับคำว่า ซื่อสัตย์นักเรียนมักจะจำผิด โดยการใส่ตัวการันผิดนั่นเองค่ะ เรามีเทคนิคการจำอย่างนี้นะคะ สัตว์เป็นตัวใช้วอวัว สัตว์ซื่อสัตย์ใช้ยอยาย ท่องเร็วๆแบบนี้นะคะ สัตว์เป็นตัวใช้วอวัว สัตว์ซื่อสัตย์ใช้ยอยายคำว่า สัตว์เป็นตัวใช้วอวัว นั่นก็คือ ใช้วอแหวนการัน ใช้กับสัตว์ที่เป็นสัตว์เป็นตัวตัวนะคะ เช่น วัว ม้า ช้าง ใช้สัตว์วอแหวนการันนะคะ ส่วนสัตว์ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ใช้ยอยาย ในที่นี้ก็คือ ใช้ยอยักษ์การันนั่นเองค่ะ ใช้กับใคร ใช้กับคนนั่นเองค่ะ คนซื่อสัตย์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูเจนก็มีเทคนิคมาฝาก 5 คำ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ